อ่าไปเก็บข้าวโพดนะคะ อ่าไปแก๊ปอ่ากริดข้งค่ะกริดข้ง อ่าภาษากลางเขาเรียกว่า ยอดข้าวโพดอ่อนนะคะ โอ้ย <laughs> อันนี้ก็ผ่านคอกหมูกับคอกเป็ดนะคะของน้องสาวนะคะเดี๋ยวเราจะไปอีก นู่นริ้วๆที่น้องหมาไปอะค่ะ เราก็จะขับอีกไปสักสักสักนิดนึงก่อนนะคะ ที่ดาด้าเคยถ่ายให้ดูรอบที่แล้วอ่ะที่มีปลูกแตงกวาแล้วก็ ปลูกกล้วยค่ะวันนี้เราจะไปเก็บ
ทั่วเป็นแน่
ข้าวโพดอ่อนนะคะ
ทั่วเป็นเป็นเม็ดแล้ว
ถึงแล้วน้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้มี ถั่วด้วยถั่วลายเสือนะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะนี่ถั่วเขียว อันนี้มันนะคะทุกคนมันสีอะไรอะเนาะ
อ๋ออยู่ตรงนู้นนะ
มันส้มหรือมันม่วงนี่
ไม่รู้อ่ะ
มันของน้องชายน้องสาวก็ไม่รู้มันอะไรอันนี้ถั่วเขียว ถั่วเขียวเก็บไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่มันยังมีอยู่นะ นี่ไงทุกคนถั่วเขียว ให้ดู
เดินมาจ้ะ
ถั่วเขียว นี่ ยังมีหลงเหลืออยู่นะเก็บไปแล้วนะคะตรงนี้นะคะที่ ที่ดาด้ามา มีคลิปที่เก็บถั่วอันนี้ตรงเนี้ยถั่วตายแล้วนะคะอันนี้นะ เขาไม่ค่อยดีแล้วไงคะ อ่าเดี๋ยว อ่าคลิปที่มาเก็บ มะเขือนะคะแล้วก็ อ่า พาไปดูมันขี้หนูเนี่ยค่ะ ดาด้าค่อยปักหมุดอ่าลิงก์ไว้ให้นะคะ นี่ค่ะทุกคน รอบที่แล้วก็มาเก็บถั่วนะ ถั่วลังนี่นี่อันนี้ของนี้ยังไม่เก็บนะยัง ยังไม่ได้ที่นะคะ อ่ะมีถั่วหลังมีมันขี้หนูมันขี้หนูก็มีนะคะ กล้วย อ่าข้างหลังสุดที่ติดริมคลองน้องชายก็ปลูก อันนั้นไว้ปลูกอ่าแตงกวานะเดี๋ยวดูว่ามีไหมนะคะ
กลมๆแม่ก่อน
ถั่วให้ดูถั่วนี่ป้าถอนถั่วอยู่
นี่นะ รถนั้นไหมอ่ะ
นี่ทุกคนนี่
รถตกกันนั่นไหมตัว
นี่
อย่างนั้นมันเลย
เม็ดเม็ดเอียดเอียดนะป้าแต่ว่าเก๋เลยนะ
มันเก๋เก๋
นี่เก๋นะคะทุกคนเนี่ยนะถั่วนี่ก็มีหลายสีนะมีสีแดงสีส้มสีดำอันนี้ไม่รู้สีอะไรนะ
ตัวไม่โลเรา
เดี๋ยวปล่อยดู
เรา
กับ
ตัวไม่เลยว่าจ้างแกเลยเหรอ
<laughs> อันนี้รีบอ่าจะเอามันรีบไหมอ่ะ
นั่นแหละรีบนั่นแหละ
<laughs> นี่รีบ
นี่ช่วยทำ
เนี่ยทุกคนให้ดูเม็ด
แต่หน้าบ้านนี่เป็นเม็ดดีแต่ว่า
นี่
แต่มันนิดเดียวจ้างใช่
เปิดหน้าบ้านมาหน้าไม้
ลกฝั่งนี้ลกมากค่ะนัวไปจนถึงริมคลองนะคะ ที่แปลงนี้ค่อนข้างยาวมาก นี่เมื่อวาน ดาด้าไม่ได้มาเมื่อวานน้องชายก็มาเก็บข้าวโพดเก็บไปแล้วรอบหนึ่งนะ เพราะว่าเขาสั่งไว้แล้วก็เอาไปต้มด้วยนะคะ เนี่ยเนี่ย จะดูว่ามียอดข้าวโพดอ่อนบ้างไหมที่เหลือๆอยู่เดี๋ยวดูก่อน นี่อันนี้ได้เนี่ยแบบเนี้ย เนี่ยเราจะเอาไป ยังไม่มั่นใจว่าจะได้เมนูอะไรนะคะ อาจจะเป็นราดหน้าหรือว่าอาจจะ ผัด ผัดก็อร่อยนะยอดข้าวโพดอ่อนเนี่ย แดดร้อนแบบนี้ช่วงนี้ทางใต้นี่ฝนจะตกทุกวันเลยนะคะ เนี่ย ไม่แน่ใจอาจจะค่ำๆมืดๆอาจจะฝนตกอีกประเดี๋ยว เดี๋ยวกล้องก่อน นี่ก็ได้แล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับกัน มะเขือก็เยอะนะคะ เดี๋ยวเนี่ยยังมาเล็มๆได้อีกเยอะเลยมะเขือเนี่ย แต่ว่ายังไม่มีเวลามาเก็บนะเดี๋ยวน้องชายอาจจะมาเก็บ วันสองวันนี้แหละค่ะเราจะไป ขุดมันกันนะคะมันรากนะคะหนูผู้ช่วยไปแล้ว ผู้ช่วยกับ น้องสาวนะคะ นี่เราจะไปขุดมันนะคะ อ๋อน้องสะใภ้มาพอดี ผู้ช่วยผู้ช่วยเห็นรถเห็นรถ โอ้ย ฝนตกน้ำแฉะมากเลยฝั่งนี้ กล้วยพ่อ นี่ทุกคน นี่คือการขโมยกล้วย ฮ่าฮ่าไงวันมาสำเร็จแล้วสำเร็จแล้ว
ตัวก็ไปทุกปีแต่บอกว่า
นี่คือการขโมยกล้วยกล้วยยกเครือ ฮะ หญ้าวัวนะเขียวมากเลยมูกินไหม มูกินเหรอ
เนี่ย โอเคไม่ได้
ดูกล้วยฝั่งนู้นสูงมากเลยฮะ นี่แสงกำลังสวยค่ะตอนนี้ นี่ แสงสวยมากเลยค่ะ แสงสวยมาก ฝั่งนั้นคือมันขี้หนูนะคะยังขุดไม่ได้นะมันขี้หนูนะ หญ้านะหญ้าสูงมาก เดี๋ยวเราดูก่อนว่ามีหัวไหมมืดแล้วตอนนี้
คือว่ามันจะไปเดี๋ยว
มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ เดี๋ยวดูก่อน ว่ามีหัวไหม โอ้ต้องแลกก่อนไหมว่ายังมั้ง เอ้ย ต้นสมบูรณ์มาก น้องออกต้นใหญ่มาก นี่ดูต้นนะ ใหญ่มาก
หัวมันสำปะหลังนะคะ
เขาเรียกมันลาก ลองดู
พี่แจ้ไปแล้วว้าว
อืม
ได้วัวอยู่
อืมไล่หัวก่อนนี้ไล่หัว
โอ้
นี่นี่นี่หัวนะหัวหัว
ล้มไปเลยลูก ล้มเป็นตัวใหญ่มาก
หาก็เลย เก็บเก็บเก็บอยู่
มันนี้เราจะเอาไปทำขนมขนมมันนึ่ง
เอาไปต้มอ่ะ
เอาไปต้มก็ได้นะคะ ขนมมันนึ่งที่เขา โรยมะพร้าวข้างนอกที่บ้านจะเรียกว่าขนมอมรานะ นี่
ไม่เอาร้อน
นี่
ซื้อไปทางนั้นด้วยพี่
แป้งมัน
ไม่ปักไล่คนซื้อแต่เดี๋ยวท่าน
ถือไปทางนี้เหรอ
ไปใกล้
มันสำปะหลังเดี๋ยวเราจะปอกแล้วก็ต้มนะคะ มันนี้เราเอาไปนึ่งก็ได้นะคะนึ่งทำขนมมันนึ่งนะคะ มันนึ่งหน้ากะทิเป็นขนมพื้นบ้านปักใต้เขาใช้มันนี้นะคะอ่าแต่วันนี้เราจะต้มก่อนนะคะ
ติด
นี่น้องวันใต้ตรงนี้เดี๋ยวดิอ่านี่เราปอกแบบนี้นะคะเราต้องเอาเปลือกของเขาออกเปลือกข้างนอกเนี่ยค่ะเขาจะมีขอบของเปลือกอยู่นี่ระวังมือนะคะเวลากรีดมีดต้องคมหน่อยนะคะ
เขียนสีนี้นะ เขียนสีนี้นะ
นี่วันนี้เสียงขึ้นจมูกหน่อยนะคัดจมูกนะนี่แล้วเสร็จแล้วเราก็นี่ค่ะเขาจะมีเปลือกของเขาอยู่เราก็จะแกะแบบนี้นี่อันนี้หัวยังไม่
อยากกินมด
มันนี่ก็แก่จำเปลือก
ใหญ่นะ เพราะว่าดินก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่เสร็จแล้วเราจะไปล้างอีกรอบนึงนะคะนี่
ยังว่าของแต่มันมันเป็น
ได้ละ นี่
เร็ว
น้องถ่ายนิ่งๆหน่อยนะอ่าได้โอเค
เป็นได้กันนะอืม
อ่าเดี๋ยวเราจะปอกอีกยังมีมันขี้หนูอีกนะวันไหนที่ไปถอนมันขี้หนูเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะคะยังไม่ได้แค่แค่ท้อนทำไมหัวมันขี้หนู
ไม่รู้อย่างว่า
นี่พ่อบอกว่าไม่รู้มีหัวไหมนะนี่เราปอกนี้นะคะนี่เปลือกของเขาเนี่ย
แม่บ่าวแบบไม่ได้หรอ
น้องถ่ายนิ่งๆหน่อย
เออไม่ได้
น้องน้องถ่ายถ่ายไม่นิ่งเลยเบอร์ได้ไหมเออเอาอยู่ไอ้เน่งก็ถ่ายเน่งมาถ่ายวิดีโอมันปากมันปากมันสั้นอ่านี่นะปอกอย่างนี้นะคะนี่เปลือกอ่านี่เอาไปต้มเราก็จะหั่นเป็นท่อนเล็กๆแบบนี้นะคะถ้าใหญ่เกินนี่เขาจะไม่สุกง่ายนะต้มก็ใส่เกลือเล็กน้อยหรือว่าเราจะกินกับน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะหรือจะกินกับมะพร้าวก็ได้มะพร้าวอ่อนนะอ่ามะพร้าวที่เราใส่ขนมอะค่ะกากมะพร้าวอะมะพร้าวที่เป็นทั้งกากอะค่ะนี่โอเคเดี๋ยวเราจะปอกให้หมดก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปต้มกันค่ะนี่ค่ะมันนะคะมันสำปะหลังหรือว่าดาด้าเรียกว่ามันรากเดี๋ยวจะต้มเป็นอ่าสองรอบนะคะรอบแรกอันนี้จะต้มอ่าต้มธรรมดาก่อนนะคะไม่อ่าเราจะใส่เกลือเล็กน้อยนะเพราะว่าเราจะทานธรรมดาเนี่ยค่ะแต่ว่าอีกหม้อหนึ่งเนี่ยจะต้มแบบไม่ใส่เกลือนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้จะเอาไว้ทำขนมมันทอดนะคะอ่าเราจะจะต้มก่อนแล้วจะเอาไปทอดค่ะ
ใกล้อย่างของ
กินยาดักอะไรบ่
ตามตัวกัน
อันนี้เราจะทำมันเชื่อมนะคะ เดี๋ยว ท่านผู้ชมเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจเดี๋ยวจะปักหมุดวิธีทำไว้ให้ในคอมเมนต์แรกนะคะ เพราะว่า ทำมันเชื่อมเนี่ยค่ะ ได้ลงคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะอ่ามันสำปะหลังเชื่อมแล้วก็ราดน้ำกะทิสดนะคะ อ่าอันนี้เราต้มใส่เกลือนะคะ ทานกับมะพร้าวขูดนะคะ
ไม่ยังติดเลย
หรือว่าจะจิ้มกับน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ
ตัวไหม
นี่นะคะ สุกแล้วนะคะ มันของเราเพิ่งยกจากเตาเมื่อกี้นะคะ ร้อนมาก เดี๋ยว อันนี้คือต้มแบบใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วจิ้มกับน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ หรือว่า จะกิน แบบนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวจะลอง โอ้ร้อนมากค่ะ อืม อร่อยมาก นี่ค่ะ จิ้มกับน้ำตาลทราย หรือว่าที่บ้านที่ชี่นิยมกินก็จะกินกับมะพร้าวขูดนะคะ เป็นมะพร้าวอ่อนกึ่งอ่อนกึ่งแก่นะคะ อืม อืม เมนูหน้าฝนนะคะ อร่อยมากเมนูนี้นะคะ อืม กล้องจะมัวหน่อยนะคะ เพราะว่ามันร้อน แล้วก็ ตอนนี้ดาด้ากำลังต้ม เชื่อมอยู่นะคะ เชื่อม เชื่อมอยู่เราจะราดกะทิสด แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ ถ้าได้ทำเป็นเมนู อ่า มันลากทอด มัน มันสำปะหลังทอดนะ ก็คือเราต้มก่อนแล้วก็ไปมา เอ่อ บี้บี้ให้ให้ละเอียดนะคะ แล้วก็จะปั้นเป็นก้อนชุบแป้งทอดนะคะ เดี๋ยวเมนูนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่า อ่า ได้ทำนะคะ ก็จะลงในคลิปเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ของหวานคนบ้านนอกนะคะ ของหวานพื้นบ้านของปากใต้นะคะ อืม โอเคนะคะ มันเชื่อมของเรานะคะ อีกเมนูหนึ่งนะคะ มันสำปะหลังเชื่อมค่ะ ใครที่ชอบนะคะ ก็เดี๋ยวดาด้าจะปักหมุดวิธีทำไว้ให้นะคะ ตรง คอมเมนต์แรกนะคะ เพราะว่าเมนูนี้เคยทำไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แกงส้ม แกงส้มมันเทศใส่เป็นผักอย่างอื่นด้วยนะ นี่นะคะ แกงส้มกุ้ง แล้วก็ใส่พวกมันเทศใส่สตอดองนะคะ นี่แกงไม่เยอะนะคะ เพราะว่ากับข้าวหลายอย่างก็เลย นี่ มันเทศเราต้ม ให้เกือบๆนิ่มก่อนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ดาด้าจะมีใส่เป็นพวกสตอดองด้วยนะคะ นี่ เดี๋ยววิธีทำแกงส้มสตอดองเนี่ยใครอยากแกงดาด้าจะใส่ลิงก์ไว้ให้นะคะ ตรงคอมเมนต์แรกนะคะ นี่ค่ะก็หม้อนี้ดาด้าต้มแบบไม่ใส่เกลือนะคะ เพราะว่าประเดี๋ยวเนี่ย หลังจากที่มันเขานิ่มแล้วเราจะเอาไปตำนะคะ แล้วก็จะนำไปปั้นก้อนนะคะ แล้วก็ทอดค่ะ อ่าเป็นขนมมันทอดนะคะ มันสำปะหลังปั้นก้อนทอดนะคะ โอ้ยอายเข้าหน้ากล้องนะคะดาด้าตำอันนี้ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆใส่เพิ่มนะคะ นี่เดี๋ยวดาด้าขอตำให้หมดก่อนนะคะ